ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในภาวะวิกฤตเรื่องอุทกภัยนี้ ทุกคนก็มีความห่วงใย สำหรับตัวอาตมาเองอาจจะดูไม่ได้แจ๋นแจ๋ หรือออกไป ทำอะไรซึ่งเป็นข่าวสังคมมากนัก แต่เริ่มต้นที่น้ำท่วมที่ อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณธีระคุณโนพรจตุรศมีซึ่งเป็นโยมอุปการะ ก็ นำข้าวสาร เอาไปไว้ที่วัดบ้านเกิด คือวัดชัยภูมิตำบลชนาอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นำไป500 ถุง ถุงละ5 กิโล ทางคุณโยมพูนศรีคุณเสียวุฒิคุณ นำสิน แต่โสภาพงศ์ ก็นำปลากระป๋องมาถวาย 2,500 ก่อน ชุดแรก นำวัตถุเครื่องอุปโภคบริโภคมาถวาย อาตมาก็ส่งไป ทางกลุ่มแหลมทองสหการจำกัดโดยคุณยงศักดิ์คุณกฤษณา คณะทางวันนี้ก็เอาปัจจัยมาให้ เพราะว่าบางเรื่องเรา ซื้อไม่เป็น และไม่จำเป็น เพราะฉะนั้นแล้ว ทาง ผู้ที่รู้จักกัน ก็ได้นำวัตถุอุปโภคบริโภคมาให้ ด้วยความปรารถนาดี อย่างนี้ก็ช่วยเหลือกันไปมีใครขอมาอาตมาก็อำนวยไป หลายครั้งหลายคราว สำหรับข้าวสารคุณธีระนี่ก็เป็นพันกระสอบ เรียกว่าทุกคนที่อาตมากล่าวชื่อเนี่ยให้จนเกรงใจ ให้จนเกรงใจ แล้วก็ต่อมาท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราช ได้ประสานมาว่าท่านเจ้าคุณศิริราชน้ำจะท่วมตรงท่าพระจันทร์ อยากจะขอปูนจาก TPI แล้วก็ถ้ามีอิฐบล็อกด้วยก็ดี อาตมาก็โทรไปหาคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์กับคุณอรพินเลี้ยวไพรัตน์บริษัท TPI บอกขอปูน ขออิฐบล็อก คุณประชัยก็บอกไม่ต้องท่านเจ้าคุณ ปูนสำเร็จรูป TPI นี่มันไม่ยากหรอกท่าน ไม่ยาก ผมสั่งเดี๋ยวนี้ แล้วท่านเอาไปแล้วนะท่านเรียงแบบอิฐ และกรีดกระสอบให้รอบๆกรีดกระสอบให้รอบๆปูนมันจะไหลๆแล้วเอาน้ำสาดไม่เกิน4 ชั่วโมง มันจะแข็งอย่างกำแพงเหล็ก อาตมาประสานงานไปเที่ยงวัน บ่าย4 โมงเนี่ยท่าน ถึง3 ทุ่มเนี่ย ปูน 4,000 กระสอบท่าน